สงสัยครับว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งบริเวณที่เป็นหัวเกาะตรงกลางทางแยกรูปตัว วาย แบบนี้คืออะไรครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ดูดซับแรงปะทะครับ ในบางเส้นทางเช่นบนมอเตอร์เวย์มีการติดตั้งไว้ก็เพื่อช่วยในการลดความรุนแรงของการชนครับ Crash Cushion เป็นอุปกรณ์ติดตั้งหน้าสิ่งกีดขวางบนจุดที่เสี่ยง ซึ่งเป็นไปตามหลักการความปลอดภัยทางถนน เพื่อลดความรุนแรงต่อการชนของผู้ขับขี่ครับ ในกรณีที่ผู้ขับขี่เปลี่ยนช่องทางกระทันหันทำให้รถยนต์เสียหลักชนเกาะทางแยก หากชนในจุดที่มีอุปกรณ์ดูดซับแรงปะทะที่ติดตั้งอยู่ ก็จะช่วยดูดซับแรงกระแทกให้น้อยลงได้นะครับ หรือหากเป็นจุดแยกบนสะพานต่างระดับก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการชนแล้วพุ่งตกลงมาด้านล่างได้นั่นเองครับ ปัจจุบันเส้นทางมอเตอร์เวย์ที่ติดตั้งอุปกรณ์นี้เอาไว้บริเวณจุดเสี่ยงนะครับ เช่นทางแยกที่มักมีปัญหา และบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง